สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสับที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้ตามคำเรียกร้องครับหัวเดี่ยวออโต้มีรถเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยไม่ควรพลาดเด็ดขาดแล้วภายในเดือนนี้มีตัวโปรเสริมด้วยยิ่งน่าเล้าเข้าไปใหญ่นะครับถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้คนชอบรีโวไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับกล้าพูดแบบนี้ได้เลยนะคันนี้เป็นตัว 2.4 J ไฟฟ้าโรงงานนะครับรถปี 2020 นะครับสีขาวเดิมรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนครับคันนี้ที่สุดของที่สุดของความใหม่แล้วนะฮะ ไฟเดิมนะครับกันชนด้านหน้าตอนแรกจะเป็นตัวสีดำด้านอันนี้เราก็เอาตัวของ Smart Cab หรือว่าแคปตัวเตี้ยมาใส่ให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวเครื่อง 2.4 เนี่ยคือมันแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับถ้าเกิดใครเล่นตัวรีโวมาก่อนอยู่แล้วในเรื่องของตัวแรงบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่เท้าขวาหนักเนี่ยเหยียบมาปุ๊บมาปุ๊บแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือในส่วนของออโต้เนี่ย ถ้าเกิดของเดิมปกติเป็นตัวเกียร์ manual นะฮะแรงบิดอยู่ที่343นิวตันเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวออโต้เนี่ยมันจะขยับขึ้นมาเป็น400นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า150แรงม้าเหมือนกันเท่าเดิมนะครับตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะสวยมากๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่ใหม่มากครับนะฮะอันไม่เคยเจอแบบนี้ใหม่ถึงขนาดนี้เลยเพราะว่าส่วนของตัวก่อนหน้านี้ออโต้ถามว่าใหม่ไหมใหม่เหมือนกันแต่ว่าคันนี้ใหม่กว่าแล้วก็สิ่งที่มันโชคดีมาก็คือตัวรถเป็นสีขาวด้วยเพราะนั้นในเรื่องของตัวการวิ่งรถลงรถร่วมอะไรพวกนี้เนี่ยสบายๆเลยนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้นะฮะแต่ว่าในเรื่องตัวล้อแม็กตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันหน้าร้านอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็อยู่ตรงแก้มข้างนะฮะสีสวยเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะใส่ตู้ทึบไว้เรียบร้อยแล้วความสูงก็อยู่ที่2 เมตร 10นะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของพี่บางท่านเนี่ยต้องการใส่เป็นคอกสามารถบอกได้นะครับเพราะว่าบางคนถ้าเกิดชอบหัว เป็นตัวออโต้แบบนี้แล้วแต่อยากขับแบบสบายๆใส่คอกอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวล้อหลังเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่เป็นกระทะผ่าแล้วก็ยางมิชลิน XCD ให้นะครับแต่อย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดบางทีเราอยากได้หัวเดี่ยวออโต้ที่เป็นแม็ก4ล้อตรงนี้เรามาคุยกันหน้าร้านดีกว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยทำยังไงในเรื่องตัวขั้นตอนแรกให้รถมันออกจากร้านให้ได้ก่อนและเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันนะครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกรุ่น3นี้ก็จะเป็นแบบ LED นะฮะกันชนท้ายมีให้ ตู้ก็จะเป็นตัวฟิล์มกันรอย เส้นกันสะท้อนแสงไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับสภาพโดยรวมคือทุกอย่างใหม่หมดรถพร้อมใช้งานมากๆนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่เชื่อเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนตัวด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยมีให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะสำหรับตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับสามารถเชื่อมต่อหรือว่า Connect กับบลูทูธได้ แล้วก็ส่วนตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์ครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้เป็นแบบ6 speed นะครับสามารถ change เกียร์เล่นแบบ manual ได้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าพอเราลงพวกแบบทางลาดชันอะไรพวกนี้เนี่ย change เกียร์เนี่ยสบายๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวกุญแจเนี่ยก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับกระจกไฟฟ้านะฮะมีตัว central lock ให้มองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าตัวเบาะ 2.4 เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัว 2.4 แบบเกียร์ธรรมดานะฮะเพราะว่าอะไรมันจะกลายเป็น 50 ต่อ 50 นะครับในเรื่องตัวฐานเกียร์ที่มันยาวออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็จะคลายทรงเหมือนแบบ พวก 2.8 ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวบล็อกที่ใส่ Eco Mode Power Mode เนี่ยสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ โดยที่เราเอาตัวสวิตช์มาเนี่ยแล้วปลั๊กเสียบด้านล่างเนี่ยทุกอย่างจบเลย ใช้งานได้เหมือนตัว 2.8 เปียบนะครับ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องตัวเลขไมล์นะฮะตัวเรือนไมล์เนี่ยจะมีตัวแสดงตำแหน่งของตัวเกียร์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว mileage เนี่ยหรือว่าเลขไมล์คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 19,626 กิโล น้อยโคตรๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถใหม่ๆแบบนี้เนี่ยอันมองดูแล้วว่าพี่ๆทุกท่านครับ ถ้าเกิดอ่านแนะนำถ้าเกิดจะเอาต้องเอาเลยนะฮะมาจองไว้ก่อนก็ได้ หรือว่ามาจัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้ เครดิตไม่ผ่านยังไงเราก็คืนเงินจองเต็มจำนวน ถ้าเกิดมันออกไปแล้วคือออกไปเลยนะฮะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าหลังปีใหม่แล้วจะมีรถมาหรือเปล่า หรือว่าหลังจากเดือนนี้จะมีรถมาอีกหรือเปล่า และสีนี้มันเป็นสีขาวด้วย เพราะนั้นไม่ควรพลาดอย่ารีรออย่าช้าเด็ดขาดเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับ ในส่วนของตัวหัวเดี่ยวออโต้คันนี้ 2.4 รถปี 20 ครับ เพราะนั้นในส่วนของสุดท้ายราคาสำหรับคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 529,000 บาท อันย้ำนะครับ 529,000 ตัวรถแบบนี้สภาพแบบนี้แน่นอนครับ คุ้มแน่นอน ถ้าเกิดใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยอันมาพูดนะตรงนี้เนี่ยไม่ได้อวยหรือว่าอย่างงู้อย่างนี้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดไม่เชื่อเรามีรถให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเลยสดๆนะครับเพราะนั้นเข้ามาที่ร้านได้นะครับ แล้วก็ภายในเดือนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกในช่วงต้นคลิปเนี่ยว่ามันคุ้มยังไง เพราะว่าภายในเดือนนี้เนี่ยเรามีตัวโปรโมชั่นเสริมนะครับขับฟรี 90 วัน หรือว่าออกภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สบายๆเลยฮะไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต ใช้เงินออกรถเริ่มต้น 6,000 บาท จบเลย ไม่เก็บเพิ่มไม่บานปลาย ทุกอย่างคือครบภายในคันเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะหัวเดี่ยวออโต้เป็นรถที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกงั้นเดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ